โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมนะ YuguluTV นะครับส่วนนี้เราอยู่ในเกม
หนูดูไม่ได้ หนูกินอยู่ข้างล่างอ่ะ
<laughs> ลูกพูดเลยเหรอ ลูกไม่ไหวแล้วเหรอ
อ่ะฮะอ่ะหนูดูไม่ได้เหรอ
คุณเป็นลูกลูกไม่ไหวแล้วเหรอ ทนดูไม่ได้แล้วเหรอ
แล้วผมต้องบายหรือว่าอะไรนี่
<laughs> บายนี่คือซื้อ item เว้ย เราไม่ต้องอะไรเว้ยเราตัวเปล่า <laughs> เราตัวเปล่าเดินเข้าบ้านผี เอ้ยผมจะเป็นไอ้นี่นะริวคุณเป็นอะไรอะ
แล้วผมต้องดูไง
<laughs> ดูหน้าผู้ชายมึงไงเพื่อน นั่นกูเป็นเจนแล้วกัน
เออแล้ว เออมึงรู้ได้ไงชื่ออะไร
<laughs> ไม่มีมึงดูตัวกูเดี๋ยวเป็นผู้หญิงผู้ชายมึงดู
ผู้ชายเนี่ยตัวผมเนี่ยเอ่อ
มึงหันมาดิกด อี เอ็กซ์ออกมาดิ
นิโคลัสเนี่ยของผมเนี่ย
กูอยู่ข้างหลังเฮ้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ใจเวน
หน้ามึงน่ากลัวยิ่งกว่าผีอีกซะ ไม่เว้ยเนี่ยคือคุณชื่อคุณใช่ไหมคือผู้ชายคนนี้คือผมเป็นเจนไงคุณเป็นริวเห็นไหมเหมือนกันเด๊ะเลย
ผมคือริวใช่ไหม
ใช่ ลูกคุณดูด้วยใช่ไหมเนี่ยคือสยองมากเลยนะ
ใช่ มันสยองดิ
ผมจะเอาหน้าผมคือผมปิดไฟรอบห้องหมดแล้วนั่นน่ะ
ผมปิดไฟหมดแล้วเนี่ย
โอเค ผมกดสตาร์ทแล้ว
อะไรเนี่ย
โอเคฮะ <laughs> ก็มาแล้วนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว นี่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 อันนี้ครับคุณแชมป์
ครับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนเลยนะฮะวันนี้อยู่รายการคนดูผีครับ <laughs> อะไร
เครื่องเนี้ย เครื่องเนี้ยเครื่องเอ่อจับวิญญาณ
ไหนรีโมทแอร์ป่ะไอ้เหี้ยนะ
หมดแอร์ก็เฮียได้สัตว์
เฮ้ยนี่ผมถือกล้องเอง อ่าเรียบร้อย
อันนี้อะไรวะ
คุณถือไฟฉายเลย กดอะไรโยนวะกด G โยน
อ๋ออันนี้
ฮิตแม่ดูเงินดิ เฮ้ยไม่ใช่เงินนี่หว่านี่มันสมุดหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์ <laughs> มึงทำอะไรมึงเนี่ย
เอ่อเลือกไฟฉายครับ
เฮ้ยรู้สึกกูกดอัดไปแล้วอ่ะ เฮ้ย
นี่ครับกล้อง ก็อันนี้เครื่อง
คุณเบมเนี่ยมาดูเวลาเนี่ยมันมันจะมีเวลาห้าห้านาทีนะเว้ย
นี่นี่นี่คุณแชมป์คุณแชมป์เอาเครื่องนี้ไป เครื่องนี้
ไหน
เครื่องคุยกับผีเนี่ย
กูหยิบอะไรไม่ได้แล้ว อ๋อกด คิว เปลี่ยนเหรอ โอเค
เออนั่นแหละ
ได้แล้วได้แล้ว เออได้ไปฉายด้วยนี่คือกุญแจคุณเบมหยิบกุญแจไปเนี่ยคือเวลาห้านาทีถ้าเราเปิดประตูบ้านอ่ะคือเวลามันจะนับถอยหลังเลยให้เราเตรียมตัวไป
แล้ว
ก็คือเราเตรียมตัวไงไปวางกล้องวางอะไรเพื่อแบบจับจับผีอ่ะ
แล้วเนี่ย
อันนี้คือภารกิจโอ้โหเย็ดเค
มาไม่ออกอ่ะ
อ่ามันบอกว่าค้นหาสิ่งที่พยาสิ่งที่ผีมันกำลังสื่อสารกับเราอ่ะ เราต้องสื่อสารกับผีด้วยนะเว้ยคุณเบม แล้วก็อันที่สองอะไรวะ
คุณเคยหยิบเครื่องสื่อสารไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เทอร์โมมิเตอร์อะไรวะ น่าจะให้สัญญาณเลยสิบสิบป่ะวะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยกล้องถ่ายรูปเหรอ เอาไว้กู
เฮ้ยมันถ่ายแล้วได้รูปเลยอ่ะ
เอามาเอามากล้องกล้องนี้ไหมผมผมเองคุณถือนั่นไปเอ้ยเอาเอาถือกล้องวิดีโอไว้เดี๋ยวเราต้องไปตั้งไว้ แล้วก็หาสัญญาณผี อยู่จุดตรงไหนเอออะไรประมาณนี้มั้ง
นี่ผมมีเครื่องนะเครื่องสัญญาณเนี่ย
แล้วก็ใช้อะไรสักอย่างอะไปติดแถวแถวที่ผีมันอยู่อะ เออเนี่ยประมาณนี้คือภารกิจของเราเว้ยคุณเบมเดี๋ยวเราต้องดูชื่อผีก่อนผีชื่ออะไรนะเฮ้ยชื่อผีเว้ยคุณเบมหันหลังนี่
เนี่ยที่บันไดเนี่ย ไหน
เนี่ยคือเครื่องสื่อเว้ยคือที่ผมถืออ่ะไอ้ที่ผมถืออยู่อ่ะคือ <laughs> เอาไว้คุยกับผี
ใช่ คมถือ เนี่ยใช่เครื่องคุยกับผีใช่
รู้ว่าผีชื่ออะไร
แต่ของผมเนี่ยที่ผมถืออยู่เนี่ยเครื่องจับสัญญาณ
ผีชื่อเอลิซาเบธเว้ยวิลสัน เอลิซาเบธ
นี่แน่เลยอ่ะนี่นี่ดูที่กระดานนี่
ไหน
ที่บันไดอ่ะเห็นนะ
<laughs> ไหนวะอุ้ยเฮียก็เฮียแล้วไอสัตว์
โคตรน่ากลัวเลยสัตว์
นี่คือค่าสมองเราเว้ยคุณเบมแล้วก็จริงๆมันต้องมีคนมาดูในรถคนหนึ่งเว้ย มันต้องเป็นทีมอ่ะทีมล่าผีอ่ะ
กูไม่กลัวหรอก
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไม่ไปแล้วไอ้เหี้ยหลอน
เฮ้ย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  <laughs> กูถือกล้องแล้วเตรียมไอ้สัตว์ เฮ้ย
มึงอะไรมึงอย่าขยับไอ้เหี้ยกูได้ยินนี่เมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเป็นถ่ายเองเลยเหรอ กูเหลือสองภาพแล้วตอนนี้เมมกูจะเต็ม ถ้าเราเปิดประตูนะคุณเบมมึงเอากุญแจมายัง
ออกมาแล้ว
ถ้าเปิดประตูนี่คือเริ่มเลยนะเวลาจะนับถอยหลังเพื่อเตรียมการไว้คุณเบมไปเปิดไป โอ้โห
โอ้โหไม่ต้องกดแช่ด้วย
เอ้ยคุณเบม
โอ้โหเย้ยแชมป์กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยเกมเหี้ยอะไร โอ้โหเหี้ยได้ปิดไฟนี่มืดตื้อเลย
กูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเดี๋ยวไอ้กูเบมสอบมาก่อน
โอ้โห เฮ้ยมึงเฮ้ยแล้วมึงก็อยู่คนเดียวเฮ้ยเปิดประตูดิ
งอมาก่อนดิ กลัวไฟฉายก็ไม่เห็นอะไรเลย เอาไปไปไป
ไอ้เหี้ยแม่งยังร้อนเลยสัตว์
อ้าวนี่ไฟอะไรอ่ะอินฟราเรดเหรอ
เออ
คุ้ยเหรออุ้ยมองไม่เห็นเลย โอ้โหโอ้โหเสียงซามาแต่ไกล คุณเบม <laughs> มันจะปิดประตูทำไมอ่ะ
มึงเข้ามาดิ
โอ้โหเสียงแม่งอื้อมากเลยคุณเบม โอ้โหเสียงสนั่นหูกูเลยว่ะ ไอ้คุณเบมเบาซาวมัน ไม่ไหวว่ะ แชมป์รับแรงกดดันไม่ได้
ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์กูกูนิ่งเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
คุณเบมเราควรตั้งกล้องตรงไหนเว้ยคุณเบมมานี่ ไอ้เชี่ยมไปไหนอ่ะมึงก็เดินนำกู นี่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 เรามาตั้งกล้องมาตรงนี้ไว้คุณเบม
เนี่ยผมใช้เครื่องอันนี้อยู่เนี่ย
มึงเดินนำไปดิมึงเดินนำไปผมจะเอากล้องวิดีโอไปอ้าวกล้องวิดีโอไปไหนวะ
ที่ผม
อ๋อคลิกขวาไปตั้งอ่ะ ตั้ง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 มันก็ได้เนี่ยทางยาวเนี่ย เนี่ยทางยาวเนี่ยหันมาอุ้ยงงมากเลยมองเหี้ยแล้วไม่เห็นเลย
ตรงไหน เออไอ้สายไอ้ส่องไฟให้ผมหน่อย
กูมองแล้วไม่เห็นเลยไฟแม่งก็เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ่ะผมตั้งแล้ว
มึงตั้งหันไปทางไหนอะ <laughs> มึงจะถ่ายกำแพงแล้วไม่เหี้ยเลย มันถ่ายกำแพง
แล้วตั้งไงอ่ะ
มึงดูกล้องดิมึงดูมันจะมีไอเนี่ย
กูมองไม่เห็นเนี่ย
อ๋อคลิกซ้ายอ่ะคลิกซ้ายอ่ะไปดิไปดิไปกลับไปใหม่ดิคลิกซ้ายคลิกซ้ายหมุน เออเรียบร้อยมึงสัตว์จับผี <laughs> เออไม่ไหวว่ะคุณเบม ฮัลโหล
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ยสัตว์เสียงเครื่อง
กดตัวอะไรพูดนะ ฮัลโหลฮัลโหล เบมมึงก็เดินนำดิเฮีย เออคุณเบม
มึงเอาไฟมาให้กูมึงเอาเครื่องตรวจจับผีมาให้หมดเลย
ไม่เอา อ่าเอาไฟนี่ไป
เพราะว่ากูกูกูใช้อะไรไม่ได้ไง
มึงเอาเครื่องเครื่องจับผีไปได้ไหมเดี๋ยวกูส่องนำให้
โอ้ยเฮียกูอ่านกูอ่านไม่กูอ่านกูฟังไม่รู้เรื่องอะดิ
ไปดึงมึงทิ้งไฟฉายมันดิ ใช่เหรอ
เออแหละเครื่องจับสัญญาณ
ไปไอสัตว์ลุย เราเป็นเร็วกับเป็นเจน มันอยู่ข้างหลังใช่ไหม
มึงไปมึงจะไป จะไปห้องมึงจะไปข้างล่างเลยเหรอ
มึงเปิดไง
มึงจะไปข้างล่างเลยเหรอ
เปิดไงอ่ะ กดตัวอะไรเปิดอ่ะ
กดคลิก
คลิกซ้ายใช่ไหม
ซ้าย
มาไอสัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหคุณเบมกูกูเออมันมีไฟบ้านนี่หว่าโอ้ไม่เปิดอ่ะ นี่ไง นี่หลอนกันไปหมดเลย ฮัลโหลฮัลโหล โอ้โห ไฟไฟไฟอยู่ด้านซ้ายไหม มึงอันนี้มันไฟเอ้ยกูตกใจเลยเฮียอะไรเนี่ย ไอ้กูเบมมันมึงเปิดไฟอินฟราเรดอยู่อะเอาไฟฉายธรรมดาดิ
เออมึงใช้ตัวนู้ดีกว่าไอ้เหี้ยตัวสีเขียวๆอ่ะ จับสัญญาณผี
เออกูไม่ได้ซื้อมาป่ะ
นั่นแหละตัวนั้นแหละ
นี่เหรออ๋อ
เออ
อ้าวเฮ้ยไฟดับเองว่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรประตู
เฮ้ยคุณเบม
มึงเปิดเหรอ
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดมึงอยู่ไหนเนี่ย อือมากอือมากมองแล้วไม่เห็นเลย เฮ้ย ปิดก่อนปิดก่อนกูปิดก่อน ไม่ไหวไม่ไหว กดดันจัดเลยกูมองแล้วไม่เห็นเลย
นี่ไงอยู่กูเนี่ย
<coughs> กูว่าต้องมีไฟฉายคนละอันไว้เฮียงั้นมองเฮียไม่เห็นเลยเนี่ย
คนหนึ่งต้องตรวจจับเว้ย
กูจะ
เฮ้ย
กูกูกดจับอยู่นี่ไง เปิดเฮ้ยมึงเปิดเหรอ
เออ
ไปดิไปดิไปเปิดสวิตช์เมื่อกี้ใหม่ดิ เปิดไฟสวิตช์เมื่อกี้ใหม่โอ้โหมองเฮียแล้วไม่เห็นเลย มึงเจอมันไหนเนี่ย มึงหันหลังนี่มึงส่องแม่งหลังนี่ เสียงเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นั่นน่ะต้องไป
ไม่ได้ยิน
สวิตช์นั่นน่ะ
เฮ้ยนี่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 
มึงต้องไปเปิดสวิตช์กูเบมกูมองเฮียแล้วไม่เห็นเลย มึงส่องไปเปิดดิอ้าว
ไฟดับ
อ้าว ข้างหลังอยู่ข้างหลังเบมโอ้ย ตกใจ
ไฟแตกแล้วไอ้เหี้ยเปิดไม่ได้
เฮ้ย กูคุณเบมว่าไปตั้งหลักที่รถก่อนดีกว่า คุณเบมตั้งหลักที่รถก่อน คุณเบมมึงนำดิกูหาทางออกไม่เจอ กูว่าตั้งตั้งหลักที่รถก่อนไม่ไหวว่ะคุณเบม ใจสั่นใจสั่น สั่นสถานมึงเดินมาไหนเนี่ย
นี่ไง
เออนี่ไงนี่ไงไฟไฟกดดิคันเอา
สวิตช์ไฟ
มาเปิดแล้ว
มึงก็สลับกดกับกูแล้วไอ้เหี้ย
หาปลั๊กไฟปลั๊กกดปลั๊กไฟก่อน เออไอ้เหี้ยมองเหี้ยไม่เห็นเลย
เออไอ้เหี้ยคนโล่ง
ไม่ไหวว่ะ <laughs> กูไม่ไหวว่ะ
กูเหี้ยอะไรมากูเนี่ยไม่ต้องกลัวหรอก
มึงหาปลั๊กไฟก่อนเปิดเปิดปลั๊กไฟก่อนไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ นี่มันเกินห้านาทีแล้วเนี่ย เออโอ้สบายตา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณเบมคุณเบมคุณเบม
เฮ้ย เฮ้ยทำไมอ่ะ
เฮ้ยคุณเบมมานี่คุณเบมมานี่
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เฮ้ยเสียงเดินมา เฮ้ย คุณเบมมานี่มันอยู่มุมนี้ดิ คุณเบมมีเสียงเดินมามานี่มานี่มานี่ มาแอบมาแอบมาแอบนี่ ผีมาผีมา ไฟกระพริบน่าจะผีมาพี่คุณเบม
ไม่รู้
อ้าว ดับไปเลย สัตว์จะถ่ายแม่งให้สักรูป
เฮ้ยโอ้ยสัตว์กูตกใจหมดไอ้เหี้ย กูว่าเปิดเอง
ไม่ไหวว่ะกูเหี้ยเล่นไม่ได้เลย กูเดินไปรถก่อนเดินเดินไปรถก่อนเดินไปรถก่อนไม่ไหวว่ะเดินเดินออกมาเตรียมเตรียมของใหม่ก่อน ไปไปไป คุณเบมเปิดไม่ได้คุณเบม คุณเบมไปไหนมานี่ดิ เราออกไม่ได้อ่ะ คุณเบมเปิดดิ อ๋อดึงเข้าดัน ดึงออกมา โอ้โห มึงดูเราเจอผีเนี่ยคุณเบมมึงดูดิ
ไหน
นี่เส้นแดงๆเนี่ย
เจอตอนไหนวะ
<coughs> เมื่อกี้ไงไฟมันดับอ่ะมึงดูมึงกับกูแทบเป็นบ้าไอ้สัส <laughs> โอ้คือแม่งลดเรื่อยๆเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยก็ไม่ต่างจากมึงอะ
เอาแล้วกูลดเฉยลดเยอะด้วย ไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะเนี่ยกล้องที่เราตั้งไว้คุณเบมจำได้ป่ะ
ฮะ
เนี่ยกล้องที่เราตั้งไว้
มันอยู่เนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล ไม่ไดี เหี้ยเลย
What's your name?
เออใช่ใช่ใช่ต้องไปพูดด้วยคุณเบมมึงมึงไปพูดด้วยมึงสื่อภาษาอังกฤษไป มึงเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมอยู่ๆมันสมุดมาอยู่เงี้ย
กูกูมาโยน
ห่วย Hello, what's your name?
เฮ้ยคุณแม่เอาตกใจไอ้เหี้ย
อะไรอะไรอะไร
กูเห็นคนเดินข้างในสัตว์มึงเหรอ
เออ
อยู่ดูก็ผี
Hello, what's your name?
ไม่ไม่ใช่ต้องมีสื่อสารด้วยที่ผมถืออยู่เนี่ย ฮัลโหลฮัลโหล what you โอ้โห เฮ้ย คุณเบม ชัดเจนไอสัตว์เดี๋ยว
นั่นน่ะเสียงพูดอ่ะ
ส่งริวไปคนเดียวพอ
โอ้ยเหี้ยอย่างหลอนเลยสัตว์
ส่งริวไปคนเดียว ส่งริวไปคนเดียว
ไอ้เหี้ย
ไม่ไหวว่ะเหี้ยแม่งไม่กล้าเดินเลย
มึงลองไปคนเดียวบ้างดิ มึงลองไปคนเดียวมึงดิเอาไปไฟฉายไป
อู้ยไม่ไหวว่ะกูเบมเหี้ย
เออกูจะดูมั่ง
มึงยังไม่เดินสุดนะกูเดินไปแค่หน้าประตูนะ
ไอ้โคยโคยเข้าไปข้างในดิวะ
ก็เหี้ยแล้ว มึงจะดูเหรอ
เออ
โอ้ไฟถ่านจะหมดแล้วเนี่ย เตรียมก่อนอุ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยคุณเบมเสียงคืดคืดคืดเลย
ว่าต้องเอาลง เอาโอ้โหมึงยังไม่เข้าเลย
คืดเลยกูได้ยินเสียงเลย โอ้โหไม่ไหวแล้ว
กูก็ได้ยินคือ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 เหี้ย
แม่งสั่นเลย ใจสั่นนะคุณเบม
ขึ้นไปเร็ว ข้างบนยังไม่ขึ้นเลย
ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย
เอากล้องไปไว้ข้างบนวะ
เออผมว่าต้องเออใช่ใช่ใช่ข้างบนข้างบนผมว่าต้องย้ายไปอยู่ข้างบนว่ะ
ข้างบนหรือข้างล่างดีวะ
คุณเบมเราผมไปเดี๋ยวคุณเบมอยู่ข้างไปผมว่ากลับบ้านก่อนไหมแล้วก็ไปซื้อไฟฉายเพิ่มอีกคนละอัน
ว่าข้างล่าง
เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่
กลับบ้านได้ด้วยเหรอวะ
ไม่ไหว กลับได้กลับก่อนไหม
ไอ้เหี้ยกลับ กลับมาถึงขนาดนี้ไอ้เหี้ยกลับแล้ว
กลับ
เดี๋ยวกลับด้วย
ขอ ขอกลับแป๊บนึงไม่ไหวเลย เดี๋ยวกลับบ้านก่อนไม่ไหว
โคตรเหี้ย โอ้ยสัตว์
โอ้ย ไม่ไหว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 
ไอ้เหี้ยกลับบ้าน